สบายดีสบายดีพบกับผู้ค้าทางสวนมันสันติสุขเนาะทางหลังในทีมงานกำลังเฮ็ดเวียกกันอยู่ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเนาะผู้ใดบ่ทันเคยเห็น ปลูกมันแบบทางนอนหรือว่าฝังกบทอนหัวมันสิออกมาจังใด ข่อยพบแล้วเพราะว่าข่อยทดลองปลูกในนี่บ่ได้ดอกทอนหนึงเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดไปนำกันเลยไป อันนี้แม่นสำหรับใครที่บ่เคยเห็นเนาะปลูกมัน แบบ นอนเขาเอิ้นทั้งนอนเนาะปลูกเป็นทอนยาวนะฝังกบดินนะเนาะหัวมันสิออกมาแบบนี้ เนาะ เห็นบ่หัวมันก็ค่อนข้างว่า ยาวดีเนาะ ถามว่าดกบ่กะในระดับหนึ่งเนาะ อันนี้ก้นมาบ่เบิดซ้ำนี่นะ มันบ่มันโอเคนี่เห็นแล้ว นี่ส่วน นี่ อีกส่วนหนึ่ง นะอีกส่วนหนึ่งเนาะ อันนี้คือการปลูกในลักษณะปลูกนอนเนาะปลูกฝังกบทอนเลยหัวจะออกมาแบบนี้ คันผู้ใดคิดว่าอยากลองปลูกแบบนี้ ก็ตัดสินใจเอาเองเนาะพิจารณาเอาเอง ถ้าเป็นปลูกตรงเนาะปลูกตรงทั่วไปก็คือเห็นกันนี่แหละเนาะ ปลูกตรงทั่วไปก็สิออก ประมาณนี้ อึ๊บ จังซี่เนาะ แต่สำหรับปลูกนอน ก็สมควรอยู่เนาะอันนี้ถือว่าเป็นมันหัวแถวเนาะ ถือหัวแถวเนี่ยก็เลยดี โอเคเนาะซ้ำนี้คันว่าผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทดลองเบิ่งกะเอาตัดสินใจเอาเองเนาะบ่ได้ชี้แนะหรือแนะนำว่าทางใดดี อย่าเป็นโทษ <laughs> โอเคเนาะสวัสดีก่อนสำบายดีบ๊ายบาย